สวัสดีค่ะ มาได้เลยค่ะมื้อนี้ค่ะ งานไหลเรือไฟ อยู่หน้าเทศบาลนครพนมค่ะ ตรงนี้เป็นเทศบาลนครพนม คาดว่ามื้อนี้คนหลายแท้ค่ะ วันนี้ชมฟรีนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ง้อพี่เลยเหรอ โอเคไม่ง้อ
พี่อยากเล่นของเล่นกับอลิสเหรอ
ง้อไหมมาเร็วๆถ้าง้อก็มานี่ หอมแก้มกันก่อนเร็ว
นกกระจอกได้พูดได้ว่านก
เอ้ย
พูดได้ว่านกเอี้ยงนกแก้ว นกจอกได้ไหม
ๆเอาไหนอีก
นกกระจอกนกกระจิบกระจาบ มันก็แล่นขึ้นมาดีๆป้า
แอะ แอะแอะบอ คลิปผู้บ่าวหอมแก้มอุ๋งอิ๋งแหมคนเบิ่งดีดี ที่ผู้บ่าวหอมแก้มนะไอ้น้องน้องอันผู้ชายเด็กน้อยน่ะ ตาฮักตาฮัก
ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งพร้อมเลยค่ะ
<laughs> คนเบิ่งดีดีเบิ่งแล้วก็ยิ้มตาม ฮะบอก <laughs> บอกแม่บ่ขอเลย
พี่หมอนบอกแม่มาขอเลยว่าซั่นทั้งยิ้มทั้งเขิน
<laughs>
ก็สิไงพอดีละล่ะเท่า
เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตพี่ลา
อ๋อ
มักเบาหลุนน้อง
เออมักเบารุ่นน้อง
เออ
พี่น้องจังน้องสิบยี่สิบปี
น้องน้อยก็อลิสอีก
พี่หมอนยังโพสทุกมื้อหาบักน้อยๆนะ
ญาติผมห้องได้ไปเลย
โอ้ฝั่งนี้สวย
มันมีแสงลูกทำยังไงมันมีแสง ทำยังมีแสงเลยทำยังไงมีแสง จับสายเด้งถึงจับสายเด้งถึงนี่นี่มันยาวๆจับสายยาวๆ เด้งถึง มันไม่ออกแสง แกน อันนี้
มื้อนี้เริ่มแสดงสองทุ่มค่ะ ชมฟรี มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆค่ะ
เมื่อไหร่พี่หมอนจะมีแบบนี้ ถ้าเกิดพูดตรงนะถ้าเกิดผมพูดแบบง่ายๆก็อิสระเลยเธอ มีแสงแล้วมีแสงแล้วตอนนี้มีแสง
พี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วค่ะมาเข้าไปเลยไลฟ์สด
อ้าไปกินนม
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะพ่อนอนแล้วค่ะ นี่ค่ะพ่อนอนแล้วค่ะไลฟ์สดโอ้ยสอบบีก็อะไรสอบบีค่ะสอบบีครับมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่จะได้ลูกลูกลูกสะใภ้ค่ะลูกสะใภ้
ว้า
ลูกสะใภ้น่ารักไหมคะลูกสะใภ้น่ารักไหมคะลูกสะใภ้งามบ่ลูกสะใภ้งามบ่
ต้องมาแต่งนะคะ
ต้องมาแต่งว่าต้องไปให้ดอก
ให้ผู้ชายโทรมา
ให้
แม่น
แต่งไหม
ต้องให้พ่อมันนี่ไปไปแต่งกันบ่
แม่นค่ะ
ตอนนี้เพิ่งมาเฮ็ดงานได้สองมือค่ะตอนนี้มีเงินดอกค่ะตอนนี้
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่อยไปแต่งก็ได้ค่ะ
พอเราต้องต้องเฮ็ดงานหลายๆหน่อยเฮ็ดงานหลายๆหน่อยบ่กัน
ค่ะ ป้าป้าป้าไปหาดอกวะ
หาหน่อยตัวมัน ปาดอุ้ยดอกไม้แหมคืองามแท้ปาดดอกไม้คืองามแท้มามามา พี่น้องขามัน
พี่น้องไปงามเร็ว
สวยค่ะพี่หลา
มียูนิคอร์นมีอย่าง
พี่หลากำลังถ่ายรูปอยู่นะคะพี่น้องขา มาค่ะพี่น้องขาอีหลากำลังถ่ายรูปค่ะพี่น้องขา อีหลาค่ะอีหลาค่ะอีหลาค่ะ อีหลาค่ะอีหลาค่ะกำลังถ่ายรูปอยู่ พ่อพ่อขอสัมผัสจะหน่อยหนึ่งหน่อยพ่อตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะอีหลาค่ะผู้ชมเป็นล้านเลยค่ะผู้ชมเป็นล้านนะคะจากช่องนะคะจากช่องสาวน้อยลำเพลินค่ะคนเป็นสาวเพชรบ้านแพงเพชรบ้านแพงบ้านแพง
ผู้ชมเป็นล้านซะดูอีก
ก็ซึ่งที่หลาพี่น้องแอดมินไม่บอกพี่บอกถูกค่ะก็พี่น้องเพลงของอีหลาครับเป็นไงบ้างคะมาเล่นออกงานนะคะวันแรกกันวะเป็นวันแรกเนาะ
เพิ่นเบิ่งอย่างอยู่เพิ่นเบิ่งอย่างอยู่
พี่น้องกำลังบางอย่างอยู่บนน้องบนดาวมา
ค่ะ อีหล่าขามาแล้วค่ะ
แต่อีหลาขามาแล้วค่ะอีหลาขาอีหลาขาอีหลาขาเมียว่าเมียจะเมีย
เมื่อยดิ
อีหลาไม่อีหลา
เมื่อยดิ
ทรงผมนี่ก็อันนี้แล้วนี่กินขาดแล้วเนี่ย
เมียว่า เมียอลังการงานสั่งค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะอีหลาค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องแต่งแบบกระโปรงบานนะ
เฮ้ยมื้อนี้ลืมเปลี่ยนชุด
เอามาเหมือนกับแดนมากับแดนเซอร์จะไม่เปลี่ยนชุดเลย
เออยังไม่เปลี่ยนชุดเลย
เออบอสคุณพ่อโจให้ให้ไลฟ์สดเลยใช่จะไม่เปลี่ยนตอนตอนดึกก็จะไปชุดหนึ่ง
โอ ยังไม่เปลี่ยนชุด
แม่ยังไม่เปลี่ยนชุดยังตอนดึกค่อยเปลี่ยนชุดหนึ่ง
แต่ว่าเมื่อวานนี่ไปเอาชุดวงสองพอจูมาใส่
เออเพิ่นได้อยู่ไปเอาชุดมาเพิ่นมาใส่เนี่ยว่าเห็นบ่เอาเราชุดมาเราชุดเขาจะมาใส่อยากอยากใส่อยากงามหลายเพราะว่าแต่ก่อนอยู่
บักหลายชุด
พี่หมอน
อยู่ร้านอาหารเนาะ
อุ๋งอิง
ช่วยด้วย
สิ
อันให้ให้ให้ลูกลาเว้าน้ำแน่จ้า เว้น
เอาเอา
เว้นไว้ให้เว้าน้ำแน่
เอาอีหล่าครับ
สิสิไปเป็นฮอดซ้อผู้ใดเดี๋ยวเป็น
สอนะคะสอหน่อยนะคะสอสอบพวกมานี่นะคะ
จังใดเดี๋ยวมาฮอดอ่ะ
ต้องซ้อมเอิ้นแม่บ่เนี่ย แม่เอา
ผ่านบ่อุ๋งอิง
มามาไหนล่ะแล้วมาไหนล่ะ
ผ่านบ่
แม่ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่น้ำหนูได้เดี๋ยวหนูสิร้องเพลงบ่ไป
เอาไปหยังเอาเอาไม่ได้เนาะอยากอยากอยากขออีหล่าเนาะขออีหล่านะ
อุ๋งอิงมีแต่หัวเราเห็นหน้าแล้วอ่ะ
เอออีหล่าที่เขากินน้ำไป
กินแล้วจ้ะ
รู้สึกว่านะรู้สึกว่าน้องน้องน้องจะเหนื่อยค่ะรู้สึกว่าน้องน้องเนี้ย
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะ
แม่ไม่เหนื่อยเหนื่อยปะ
เพิ่งจะมาเหนื่อยมาเจอพี่นี่แหละค่ะ
เออเจอก่อน เพื่อนจะมาเพื่อนจะมาเจอพวกมันนี่มาอย่าสอบพวกเออก็จะมาเหนื่อยตอนเจอซอพวกพวงซอพวงนะคะซอพวงนะ
บุ ซอพวง
อยากก็เรียกว่านะ
พวงมณีเราจะสู้
พวงมณีค่ะอยากไปถ่ายรูปต่อตีอยากไปถ่ายรูปต่อกันเด็กป่ะ
พวงมณีเราจะสู้มนฤดี
หมดฤดีวะ
เออ
หมดฤดีมานะพี่น้องครับ
มนฤดีแม่หนูเอง
อุ้ยแม่อุ้งอิงค่ะหมดฤดีใช่ไหมครับแล้วอันนี้ก็ต้องแบบต้องต้องพัก พี่หลาค่ะพี่หลาที่เรื่องให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะพี่น้องอยู่ที่อยู่ทางบ้านนะคะพี่น้องคะ
มาเมื่อแรกกับห้าโหล
อย่าอย่าลืมนะคะ
ยังก็
มาเมื่อแรกกับห้าโหล
มา
เอาได้
อย่าลืมนะคะ
ได้ค่ะ
อย่างนี้หลาเออเออแม่ครับถ้ายังถ้ายังต่อได้หลายเด้อรอชมติดตรงเออรอติดตามชมรอติดตรงมานะรอติดตามชมตอนไลฟ์สดตั้งแต่แรกตอนนะคะตอนน้องตอนตอนตอนน้องแสดงนะคะแม่ครับพี่น้องครับแต่เขาพาพี่น้องไป
ไม่หน่อยไปลุ้นตู้เย็นอยู่
เริ่มแสดงสองทุ่ม
ได้ไหมแม่ถ่ายได้โอเคสักครู่นะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวทีละท่านค่ะเดี๋ยวเขาแม่ อันนี้ถอยมาเร็ว ไม่ถ่ายเลยสลับกัน แต่ว่าหนูจะใส่ ได้อยู่ได้อยู่ ก็ใส่แต่ของไม่หน่อยนี่แหละเดี๋ยวหนูไม่ได้ใส่
บรรยากาศคึกคืนเลยค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เพิ่ง จะหกโม งค่ะ มาได้เลยค่ะ เทศดาเทศบาล เทศเทศ
ถ่ายได้ค่ะ
เทศบาล
ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายได้
เมืองนครพนมค่ะ ชมฟรีค่ะมื้อนี้สำหรับที่นี่ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ